สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตลูกเพาะให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแข้งหน้านะครับ นี่ไอ้ขาวนะครับไอ้ขาวคือพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้คือพ่อพันธุ์ นี่นะครับ ตัวนี้คือพ่อพันธุ์หลักนะครับ มีไฟนะครับ ตัวนี้มีไฟแล้วก็หลุดนะครับ หลุดถ่ายก็ เอามา ปล่อยตอนถ่ายขนนะครับ แต่ทีนี้ มาเดือยหักนะครับ ก็เลย เป็นพ่อพันธุ์ยาวเลยนะครับ นี่ฮะ เดือยข้างซ้ายจะหักนะครับ ก็เลยได้ติดเป็นพ่อพันธุ์ยาวนะครับ นี่ก็ลูกๆเขานะครับ นี่ส่วนอีกพ่อนะครับอีกพ่อนี้กำลังเข้าล็อกผสมนี้นะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้ นี่นะครับดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีนะครับน่าเพาะไก่จริงๆนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ